สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่ยายจะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่า ลึกๆแล้วเขาชอบคุณตรงไหน อาจจะไม่เช็คพลังงานของคุณนะคะ ถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มกับไพ่สำรับแรกกันเลยว่า ลึกๆแล้วเขาชอบคุณตรงไหนขอไพ่ช่วยบอกที random จะไม่มีสำรับไพ่ให้เลือกนะ แต่จะเป็นพลังงานเหล่าไพ่ทั้งหลายนะคะ ที่เขาอยากจะออกมาถ่ายทอดพลังงาน ลึกๆแล้วเขาชอบคุณตรงไหน ลึกๆแล้วขอใบเดียว ใต้สำรับ ก็ไม่ใช่คนใจจืดใจดำอะไรนะคะ แม้ว่า สายตาคนอื่นจะมองว่าคุณเป็นคนที่สตริกเกินไป เป็นคนที่ ไม่ค่อยจะ สุงสิงวุ่นวายกับใครแต่คุณก็มีความเมตตาเกื้อกูลช่วยเหลือคนอื่น นะคะดูเหมือนว่าคุณน่ะจะเป็นคนที่ ชอบมีใครมาขอความช่วยเหลือลับๆนะแล้วคุณก็เหมือนดันไปรู้ความลับว่าคนนั้นไม่ชอบคนนี้คนนี้ไม่ชอบคนนั้นแต่คุณก็ ปิดเงียบอะเหมือนเหยียบอะไรก็เหยียบมิด อ่าเป็นคนไม่เล่าต่อมาไม่นินทาไม่ขี้นินทาไม่ขี้บ่นโอ้ เนี่ยลึกๆเลยนะเขาชอบตรงเนี้ยอืม เหมือนเข้าใจผู้คน <laughs> เขาชอบความว่างของคุณอะนะปล่อยไป ไม่ว่าอะไรจะเข้ามาไม่ได้ใส่ใจ นี่ดูใต้สำรับนะเป็นแบบทรงนักบวช ไม่ใส่ใจไม่ใช่เรื่องของเราฟังไว้อันไหนช่วยได้ก็ช่วย แล้วก็เป็น ผู้ที่เป็นมือลับๆแต่เป็นมือที่มือฉมังนะคะมือลับๆของเพื่อนๆนะ คุณอาจจะไม่ใช่คนที่เฮไม่ใช่สายปาร์ตี้นะคะแต่คุณรู้ทุกอย่างว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในงาน <laughs> มีแต่คนเอามาระบายให้คุณฟังมีแต่คนเล่าให้ฟังว่าไปงานไปเที่ยวงานเหมือนกันประมาณเพื่อนนะประมาณสักสิบคนนะสิบคนนะคะ ก็ฝั่งฝั่งนึงก็เล่าให้คุณฟังเนี่ยคนนี้เป็นอย่างนี้เอาคนนั้นก็มาเล่าให้คุณฟังว่าคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้นคุณก็อืมอืมอืมเหมือนได้เหมือนได้รู้ได้เห็นแม้กระทั่งไม่ได้ไปเป็นแม้กระทั่งไม่ได้ไปอยู่ที่นั่นนะ มีความรู้ค่ะ มีความรู้ มีความสามารถ แล้วก็นำความรู้เนี่ยมาใช้ มีความเข้าใจด้วยแหละ ไม่ใช่แค่มีความรู้เฉยๆนะ รู้แล้วปฏิบัติ รู้แล้วปล่อยอย่างเงี้ย อันไหนที่เอาเข้ามาในชีวิตแล้วมันเป็นเหมือนเศษขยะก็เผาทิ้งไป ไม่สนใจ เป็นผู้มีความรู้เอาตัวรอดได้ เขาคงน่าจะเคยได้เห็นบ่อยๆและการเอาตัวรอดของคุณผลลัพธ์นะคะ ตอนนี้ชีวิตคุณน่าจะประสบความสำเร็จแล้วอะไรเงี้ย คือเขามองเห็นว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ในระดับที่ไม่ทำให้ตัวเองลำบาก แล้วก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนใครนะคะ มี มีตำแหน่ง มีบัลลังก์นะคะ มีความองอาจ คือพอใจอะ พึงพอใจในตัวเอง อยู่ในจุดที่สง่าผ่าเผยได้เลยทีเดียว ได้ด้วยตัวเองด้วยนะ ดูเขาแม้คำว่านักสู้ยังไม่ออกมา ทำไมมีความรู้สึกว่าคุณอะเป็นคนที่สู้ยิบตาเลย สู้ มีความสุขกับครอบครัวไปแล้ว ก็มองว่าอย่างนี้นะ ดูสิ ไพ่ใต้นะคะ อุดมสมบูรณ์จังเลย ดูรุ่งเรือง ดูรุ่งโรจน์นะคะ ชีวิตดูรุ่งโรจน์ชัชวาลไปแล้ว อืม แล้วเขาก็ชอบด้วย แอบชอบมุมนี้ของคุณ คุณอาจจะ ถ้าเกิดว่าคุณโสด แล้วคุณเคยได้ไป เอ่อ พบเจอครอบครัวเขา ก็แสดงว่าครอบครัวเขากับคุณอะเข้ากันได้นะ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน กลมกลืน ชุดนะคะ มองสีของชุดนี่คือเป็นเหมือนอันหนึ่งอันเดียวกัน ทำให้ต่างฝ่ายต่างมีความสุขนะคะ เป็นผู้ที่ ถ้าเกิดในด้านของอนาคตอ่ะ เขาก็มองว่าเอออนาคตถ้าได้เป็นครอบครัวกัน คงจะมีความสุขเนาะ คงจะเข้ากันได้แหละ อย่างเงี้ย ชอบเวลาที่คุณเข้ากับครอบครัวเขาได้ เข้ากับทุกคนได้นะคะ เสมือนหนึ่งในสมาชิกในครอบครัวเลยแหละ อ้าวเวลาที่คุณมีความทุกข์คุณ อ่า ที่ใต้ไพ่ใต้สำรับอะเนาะ แต่ทีเนี้ยเวลาที่คุณมีความทุกข์เหมือนคุณ จะชอบอยู่คนเดียว อืม เขาชอบมุมนี้ของคุณ ชอบแต่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่อยากช่วยนะ อาจจะ อาจจะมาในด้านของถ้าเกิดว่าคุณพลัดพรากจากบ้านเมือง หรือว่าคุณไม่ได้อยู่กับบุพการี หรือคุณอาจจะเติบโตมาเพียงลำพังนะคะ เหมือน ไม่ไม่ค่อยอยู่ใกล้กับ พ่อแม่อะไรเงี้ยแต่คุณก็สามารถที่จะเรียนรู้ผ่านมันมาได้ด้วยตัวเองเข้มแข็งยืนหยัดแล้วก็ไม่ได้เบียดเบียนสังคมไม่ได้ทำให้ คนรอบข้างทุกข์ร้อนด้วยเหมือนคนนั่งตกตะกอน อยู่ได้เพียงลำพังสู้ไหวอย่างเงี้ยค่ะไหว ไม่ได้ปาเข้าของไม่ได้ต้องเอะอะเสียงดังเรียกร้องให้คนอื่นมาคอยประคบประงมตัวเองอะค่ะไม่ได้ไปต้องทำตัววุ่นวายแบบเรียกร้องความสนใจหรือร้องไห้เสียงดังกระซิกกระซิกอยู่หลังบ้านเหมือนเขาได้ยินหรือเปล่าต้องต้องเพิ่มนะต้องเพิ่มเลเวลอีกต้องกระซิกกระซิกดังกว่านี้อีกอย่างเงี้ยไม่คุณจะปลีกวิเวกเลยคุณจะไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งสักแห่งหนึ่งที่ อาจจะไม่ให้ใครได้รู้ว่าคุณเศร้าคุณเสียใจคุณอาจจะไปปรับโหมดนะปรับสมดุลของชีวิตของคุณเองได้นะ ไม่ได้ให้ใครรู้และเดือดร้อนหรือต้องมารับรู้ความทุกข์นี้ได้เลยอืม เวลาความลับคนอื่นคือก็คุณรับฟังได้แต่ความทุกข์ของตัวเองเนี่ย คุณไม่ชอบเขาอาจจะไม่เคยได้ยินคุณเล่าความทุกข์ของตัวเองให้เขาฟังก็ได้นะ อืม แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าประสบการณ์การขาดของคุณน่ะ ความขาดของคุณแต่คุณกลับไปเติมเต็มคนอื่นได้อืม โอ้ยคนอันเนี้ยไอมีความรู้สึก สง่าผ่าเผยแบบสง่างาม เหมือนค่อยๆเติบโตทางจิตวิญญาณนะคะเหมือนชีวิตนี้ ค่อยๆฟูมฟักตัวเอง จากที่มีความทุกข์เข้าใจทุกข์ ค่อยๆเกลี่ยปัญหาเคลียร์ปัญหาให้ตัวเองกลับมามีความสง่างามเป็น inspire ให้ตัวเองเอาความทุกข์นั้นมาเป็นบทเรียนเอาความผิดพลาดมาเป็นบทเรียน ทำยังไงเนาะจึงจะได้แบบ ก้าว step ต่อไปแบบมีพลังนะคะอาศัยความกล้าหาญ ไอมองว่าคุณ อาศัยความกล้าหาญมากๆจากห่อเหี่ยวกลายมันมากลายมาเป็นเปล่งประกายสง่าผ่าเผย ถ้าเขาได้เห็นถ้าเขามีโอกาสได้รู้มุมนั้นของคุณนะมุมสาหัสมุมทุกข์ของคุณ และคุณก็เหมือน transform ตัวเองด้วยตัวเองด้วยนะไม่ได้พึ่งพาใคร หางนกยูงน่ะสวยแล้วก็ ลักษณะความหมายของหางนกยูงก็คือเป็นผู้ที่มีปัญญามาก เรียนรู้จากความทุกข์เรียนรู้จากอุปสรรคไม่กลัวความทุกข์บางคนเนี่ยไม่กล้านะนั่งคนเดียวแบบเนี้ยไปไหนที่แบบ ต้องไปฟังเสียงหัวใจฟังเสียงข้างในของตัวเองอย่างเงี้ย แต่คุณนั่งอยู่บนแท่นเลยนะคะอะไรจะเกิดก็เกิด อาจจะเรียนรู้กับ แรงสั่นสะเทือนคำตอบอยู่ในนั้นจนได้ ปัญญานะคะจนกลายเป็นผู้ที่มีปัญญาขึ้นมา พุทธิปัญญาด้วย อ่ามาดู ไพ่ทาโร่นะ ลึกๆแล้วเขา ชอบคุณตรงไหน คนที่ อยากจะรู้จังเลยว่าคนที่เขาแบบ ชอบคุณเนี่ยมีลักษณะยังไงดูเหมือนเขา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 เห็น จุดนี้ของคุณด้วยขอดูลักษณะหน่อยนะสักสามใบสี่ใบนะคะ ลึกๆแล้วอ่ะคนที่เขาชอบคุณเขามีลักษณะยังไง ก็มีลักษณะคล้ายๆกันเลยอ่ะเออเนี่ย คล้ายๆกันเลยนะลึกๆเนี่ยชอบช่วยเหลือเป็นผู้ให้เหมือนกันเลย พฤษภกันมังกร ชอบช่วยเหลือแล้วก็ชอบไตร่ตรองชอบคิดเหมือนกันด้วย นะคะอาจจะมีความขาดคล้ายๆกันนะ ขาด อยู่ไกลจากพ่อแม่หรือว่าสูญเสียคนใดคนหนึ่งอย่างเงี้ยอาจจะจากเป็นหรือจากตายนะคะอยู่ไกลมากไม่ได้ ไม่ได้ไกลชิดไม่ได้ให้ความฟูมฟักอบรมบ่มนิสัยกันอะไรเงี้ยเหมือนไกลจริงๆเหมือนได้มาเรียนรู้เติบโตอบรมตัวเองอะค่ะจะมีพลังงานของ ไม่มีใครที่จะให้บทเรียนหรือว่าอบรมดูแลจิตใจของคุณทั้งสองได้นอกจากคุณทั้งสองจะเติบโตด้านจิตวิญญาณโดยการที่เรียนรู้จากอุปสรรคเรียนรู้จากสิ่งสิ่งแวดล้อมสภาวะแวดล้อมเพื่อนที่ทำงานหรือว่าอะไรแย่ๆเข้ามาคุณทั้งสองจะเรียนรู้จากสิ่งสิ่งนี้ ก็มีพลังงานคล้ายกับคุณนะแฮงแมน มีพุทธิปัญญาคล้ายๆกันไม่น่าเข้าใจกันระดับจิตวิญญาณเลยอะ อู The Emperor เอา The Emperor กับ The Empress คนรักหรือเปล่าคุณ คุณทั้งคู่เป็นแฟนกันเป็นคนรักกันดูดูกันอยู่อะไรอย่างงี้หรือเปล่านะจะมีแผนว่า จะลงเอยในอนาคตจริงๆนะเนี่ยเออเหมือนจะได้แต่งงานกันด้วยไม่งั้นก็ถ้าเป็นแบบ หัวหน้าอย่างเงี้ยเขาก็ <laughs> มองมองคุณอยู่สมภารจะกินไก่วัดหรือเปล่างานนี้นะ ดูหันมาด้วยนะแล้วดูคุณแบบเล่นตัวนิดๆนะ <laughs> อ่าโอเค เอาทีนี้เรามาดูกันเลยนะว่าลึกๆแล้วเนี่ยเขาคนนี้ชอบคุณตรงไหน ไพ่จะบอกยังไงนะไพ่ทาโร่ Star ร่มเย็นไม่ทุกข์ร้อนเห็นไหมไม่ทุกข์ร้อนถึงทุกข์ก็ทุกข์คนเดียว เคลียร์ปัญหาได้คำตอบแล้วก็ออกมาเฉิดฉายอีกเป็นหางนกยูงเลยอู้ประสบความสำเร็จ เขาชอบที่คุณแบบไม่กลัวอุปสรรคแล้วคุณมี soulmate คุณเป็น soulmate กันหรือเปล่านะคะ หรือ Chariot สองถ้วยเป็นคนรักนี่ได้จับมือถือแขนกันแล้วหรือเปล่าผูกไม้ผูกมือกันแล้วหรือเปล่านะคะ เป็นผู้ที่เข้าใจกันโดย <laughs> โดยที่ไม่ได้ต้องพูดคุยเลยอะแม้จะนั่งสมาธิอยู่คนละห้องก็คงรู้สึกกันได้แหละ <laughs> อันนี้ไอเวอร์ไปหรือเปล่า เออมันมีพลังงานที่เข้าใจแรงสั่นสะเทือนอาจจะเป็นเลเวลเดียวกันเลยด้วยซ้ำนะคะเขาชอบเวลาที่คุณออกศึกเนี่ยลุยนะคะลุยทำอะไรเอาจริง ตัดสินใจได้ดูแลตัวเองเป็นแถมยังดูแลผู้อื่นได้ด้วยให้คุ้มครองผู้อื่นอะมากกว่าดูแลอีกนะคุณสามารถคุ้มครองผู้อื่นได้ฮิวตัวเองเป็นแล้วก็ให้พลังงานฮิวของคุณเนี่ยได้กระจายไปให้ผู้อื่นได้มีความร่มเย็นอีกต่างหากนะคะคุณทำอะไรบางอย่างเนี่ยเหมือนประสบความสำเร็จนะ แล้วก็มันเป็นงานชิ้นใหญ่ด้วยคือเขาทึ่งนะเขาทึ่งโอ้โหอะไรจะ Amazing ขนาดนี้นะคะ มองว่าตัวคุณพลังงานดีมากเลยอะ Amazing บทบทจะนิ่งก็นิ่งแบบสุขุมร่มเย็นไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครดูมีชีวิตชีวาเห็นแววตาแล้วมีความหวังอะเวลาที่ จะทำอะไรบางอย่างเนี่ยมีความอาถรรพ์อยู่ข้างในไม่เกรงกลัวภัยอันตรายเลยนะคะ คนรักพลังงานคนเป็น soulmate twin flame กันเลยนะเนี่ย เหมือนเหมือนโคมาเจอกันชาตินี้อ่ะ Judgment King เหรียญ มันเหมือนยังไงก็จะต้องได้เจอกันอ่ะคุณกับเขาอ่าเขาก็เลยมีความรู้สึกว่า เออเขาชอบลึกๆแล้วเขาชอบตรงที่เอ่อความความไม่บังเอิญที่ได้เจอกันด้วยนะ เขากับคุณเนี่ยเจอกันโดยสถานการณ์ของคนใดคนหนึ่งที่แย่อยู่นะกำลังแย่เลยแหละ แล้วมี อีกคนหนึ่งเข้ามา support อะเข้ามา support มันเลยเหมือนกันมาช่วยเหลือจุนเจือกันแล้วทีนี้ก็ต่างคนต่างให้มีลักษณะของ เงินเข้ามาด้วยนะ ก็คือว่า เมื่อกี้เนาะพลังงานของเขาคือพลังงานช่วยเหลือด้วยแล้วเขาก็เป็น เหรียญดูเหมือนเขาจะเป็นผู้ support คุณนะ คุณก็มีเหรียญด้วยเหมือนกัน support ในด้านของวัตถุด้วยแม้ตัวคุณจะต้องการหรือไม่ต้องการก็ตามแต่เขาอยากให้ คุณอาจจะใช้คืนหรือคุณอาจจะไม่ใช้คืนก็แล้วแต่คุณแต่ไอมองว่าคุณมีพลังงานความซื่อสัตย์ แล้วก็อายเกรงกลัวต่อบาปนะอายต่อบาป คำไหนคำนั้นด้วยนะคะพลังงานแบบเนี้ย The Star แล้วก็ The Chariot เนี่ย ก็นักเลงพอเปล่งอะไรเปล่งวาจาอะไรออกไปแล้วก็คือรักษาสัจจะ แล้วทำทำกับคนรักไม่ลงนะคะรักใครแล้วหักหลังใครไม่ลงหรอกนะคุณนะเขาชอบตรงที่คุณแบบไม่หักหลังใครเขาลองใจนะไม่ใช่ไม่ลองใจ เขาเคยลองใจคุณแต่คุณอะเป็นคนที่น่าเชื่อถือมากๆไว้วางใจได้ไว้ใจได้แล้วก็วางใจได้ด้วยนะคะมีแต่ไพ่ดีๆออกมาเลยนะ The Star Chariot นะคะ Judgment สองถ้วยหนึ่งไม้ชอบแบบเป็นพลังงานที่เข้าใจกันโดยที่มันไม่ต้องคุยอะไรมากมายมันเขารู้ใจคุณแต่เขาแกล้งนิ่งอะนะ ดูซิว่าคุณจะงอแงไหมดูซิว่าคุณแบบ จะจะแสดงท่าทีอ่อนแออะไรให้เขาต้องออกออกไปปกป้องหรือเปล่านะแต่มันไม่ใช่อะสิพลังงานของคุณอะมันดูแลตัวเองได้ปกป้องตัวเองได้แถมยังปกป้องผู้คนรอบข้างได้อีกอะนะเขาถึงเขาถึงได้เขาถึงได้รอไง <laughs> รอว่าเมื่อไหร่เธอจะเอ่ยเอ่ยปากมาแบบ ขอร้องอย่างเงี้ยขอความช่วยเหลือ อยู่ตรงนี้นะ แต่เขาก็จะไม่ไม่ไม่ใช่ผู้จะเอ่ยนะมีอะไรให้ช่วยไหมคนคนนี้ไม่เอ่ยหรอกนะคะแต่จะยืนอยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> ขนาดถือร่มอยู่ฝนตกอย่างเงี้ย <laughs> ถ้าคุณไม่ขอยืมร่มเขาคงไม่กางหรอกมั้ง <laughs> เพราะว่าคือเขามองว่าตัวคุณเองน่าจะเป็นคนที่มีความสามารถอ่ะเออคุณแล้วเขาก็คงมองมองอีกนะมองมองในระดับต่อไปขั้นต่อไปนะว่าตัวคุณนอกจากว่าจะไม่ขอยืมร่มเขาแล้วคุณก็คงจะเข้าไปซื้อร่มใหม่แล้วก็ไม่เอาของเขาอ่ะคุณก็คงจะมีร่มเป็นของตัวเองด้วยอ่ะนะ คือมองข้ามช็อตไปแล้วอ่ะนะ เขาชอบเวลาที่ทันกัน เขาชอบเวลาที่คุณ ไม่ไม่ชอบไม่ชอบอยากได้ของของเขานะคะไม่อยากเอาไม่อยากเป็นแบบ เออชอบอะไรที่แบบค่อยๆเรียนรู้นะเหมือนสมมติว่าเขาเป็นนักธุรกิจอะเขาคุณคุณจะไม่เข้าหาเขาเหมือนถ้าจะเป็นคนรักกันอย่างเงี้ยคุณจะไม่เข้าไปแบบไปเป็นหุ้นส่วนนะเหมือนเขามีเยอะแล้วอยากเป็นหุ้นส่วนนะคะคุณไม่ใช่แบบนั้นบริษัทคุณก็บริษัทคุณฉันตั้งบริษัทของฉันเองอะไรอย่างเงี้ยอืมคุณจะมีความเย่อหยิ่ง <laughs> เย่อหยิ่งมีความทรนงองอาจอยู่เพราะว่าคุณไม่ประมาทในชีวิตไง คุณอ่ะเป็นคนที่อยากจะทำให้เขาเห็นว่าฉันก็หนึ่งเหมือนกันนะคะอยากให้เขารักคุณเหมือนคล้ายๆกับว่าเขามองว่านะลึกๆอ่ะที่เขาชอบคุณก็คือว่า ตัวคุณอยากให้ให้เขาเห็นความสามารถคุณมากกว่านะเห็นความสามารถโดยธรรมชาตินะคะไม่ไม่ได้แบบต้องฝืนหรือต้องแสดงออกมาให้คุณได้เห็นว่าเขามีความสามารถนะมันไม่ใช่มันมาแบบธรรมชาติเลยความสามารถที่ความเก่งกาจของคุณออกมาจากสถานการณ์ทำให้คุณต้องเป็นแบบนี้อ่า แล้วก็ด้วยพลังของคุณเองอ่ะจะรู้มีเซนส์ด้วยไงจะรู้ว่าช่วงไหนควรจะทำอะไรยังไงเมื่อไหร่กับใคร มันก็เลยดูดูถูกใจและดูมีมูลค่ามากเลยอ่ะตัวคุณอ่ะเหรียญที่มีค่าเป็นเป็นประกายนะเป็นเหรียญทองอะค่ะ คุณคือเหรียญทองอืม ชอบ แล้วก็เออ เวลาคุณ เวลาคุณเออมีความห้ำหั่นในตัวเองอะห้ำหั่นใน การที่ทำอะไร มองคือมอง มองว่าศึกเนี้ยต้องชนะมันก็ชนะจริงๆไม่ไม่ค่อยพลาดเป้า <laughs> คุณเป็นคนที่มองอะไรไม่ค่อยพลาดเป้านะแล้วเขาก็เหมือนกับวางใจโดยที่คุณให้ให้คุณเป็นมือขวาเป็นเป็นไม้ต่อให้อ่ะค่ะ ยื่นเป็นไม้ที่สองให้ได้เลยอย่างเงี้ยอยู่ที่ว่าคุณจะเอาหรือเปล่าแค่นั้นแหละเพราะว่าเส้นทางของคุณกับเส้นทางของเขาแม้จะมีความคล้ายกัน แต่ว่าคุณเป็นคนที่ ไม่ชอบพึ่งพาใคร ชอบพึ่งตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่ได้ต้องการอะไรเยอะ เหมือนเหมือน เหมือนมีความสุขนะเขาชอบที่เวลาคุณมีความสุขที่คุณได้ ได้ช่วยคนอื่น อืมเขาชอบตรงนั้นเขาเขาไม่ได้ชอบตรงที่คุณประสบความสำเร็จแล้วได้มาเป็นของตัวเองอะ เหมือนคุณเป็นคนของ ของสังคมแต่แต่ว่าไม่ได้ทำให้ตัวเองและครอบครัวเดือดร้อนมันก็จะมีนะคนดีของสังคมแต่ว่าครอบครัวละหอกละแหงอะค่ะ แต่คุณดูแลได้ทั้งสังคมแล้วก็ดูแลได้ทั้งครอบครัวตัวเองจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นน้องเป็นพี่ป้าน้าอาคุณก็ดูเหมือน น่ารักทั้งต่อหน้าและลับหลังเขาค่ะไม่ไม่ได้เสแสร้งหรือว่า ทำทำอะไรให้ดีเฉพาะแบบออกสื่ออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไอแค่ยกตัวอย่างนะออกสื่อมันก็เหมือนกับเวลาที่เราทำงานแล้วเพื่อนเพื่อนรักแต่ว่ากลับบ้านไปบางคนก็แบบไม่ได้ดูแลครอบครัวเลยเนี่ยแต่คุณ คุณเป็นตัวของคุณแบบเนี้ย เออแล้วมันก็เลยทำให้ดูเขาแบบไม่ว่าจะต่อหน้าเขาหรือหลังรับหลังเขาเนี่ยดูว่าเขาสบายสบายได้เขาวางใจได้เขาไม่มีต้องโทรเช็คโทรตามเนี่ย เป็นที่น่าไว้ใจเป็นที่น่าเคารพคนหนึ่งเลยไม่ว่าคุณจะอายุน้อยกว่าเขาหรืออายุมากกว่าเขาก็ตาม อืมน่ารักดี มันทำให้เขาสบายใจไงอยู่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ เขาชอบคุณตรงนี้แหละ หายากนะบางคนคือถ้าคบกันแล้วโอ้โหจะอยู่กับใครเนี่ย ลับหลังเราเนี่ยไว้ใจได้หรือเปล่าคืออยากไว้ใจแต่มันจะมีเซนส์อะไรบางอย่างมีเรดาร์มาให้เรามีความรู้สึกระแคงใจแต่ตัวคุณไม่เลยเขารู้สึกจะไปเที่ยวกับเพื่อนก็ได้อะ เออคุณก็ยังอยู่ตรงกับงานของคุณหรือคุณก็ยังดูแลตัวเองได้แล้วก็ไม่ไม่นอกใจเขาอาจจะมีพลังงานแบบนั้นน่ะ รัก นะคะความรู้สึกดีๆให้ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ไม่ค่อยยาวเลยอะ เป็นพลังงานดีออกนะ อืมขอบคุณนะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นการกดติดตามกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ